เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆวันพีชทุกคนนะครับ สำหรับในวันนี้ครับ เนื้อหาอาจจะสั้นแต่เรารั้นจะทำให้ครบครับ ก็คือซีรีส์ดาบ EP 4 นะครับ โดยที่เราก็ยังอยู่กับดาบของตัวละครหลักของเราอย่างโรโรโนอาโซโลนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของดาบที่ล่วงลับไปแล้วอย่างดาบก้าวหิมะยูบาชิริครับ
ห้าฝ่ามือประกบดาบเฮ้ย
ครับผมสำหรับในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับดาบเล่มนี้กันให้มากขึ้นอีกแค่นิดเดียวนะฮะเท่าที่มีครับนั่นก็คือดาบประจำตัวของโรโรโนอาโซโลครับ ที่ตัวเขานั้นเคยใช้ถือในมือขวาอยู่เป็นประจำนะครับนั่นก็คือดาบยูบาชิริครับ ดาบเล่มนี้เนี่ยเป็นดาบประเภทคาตานะครับที่มีความคมและก็น้ำหนักเบาครับจัดว่าเป็น1ใน50ดาบชั้นดีครับเป็นดาบระดับเดียวกับคาชูและก็ยามาโอโรชิของทาชิงิครับ ชื่อของดาบก้าวหิมะยูบาชิรินั้นคำว่ายูบาชิริเนี่ยประกอบไปด้วยคันจิตัวหิมะและก็ตัววิ่งนะครับก็เลยมีความหมายประมาณนั้นดาบเล่มนี้เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่97ครับส่วนในอนิเมะตอนที่49ครับโดยผู้ที่ทำดาบนี้ก็คือคุโรอุรุชิตะจิโคชิราเอะครับส่วนใบดาบคือมิดาเระบาโคโจยิครับเดิมทีดาบเล่มนี้เนี่ยเป็นสมบัติของอิโปมาสึครับเจ้าของร้านขายดาบที่โลกทาวทะเลอีสต์บลูนะครับ แต่หลังจากที่เขาได้เจอกับโซโลที่แสดงความเจ๋งใส่ซังไดคิเทสึแล้วเนี่ยอิโปมาสึก็เลยถูกใจในความเป็นชายชาตรียอดนักดาบของโซโลมากครับจึงเกิดความรู้สึกว่าลูกผู้ชายด้วยกันเนี่ยอยากจะฝากความฝันความหวังไว้กับชายคนนี้ครับเขาจึงนำสมบัติของเขาซึ่งเป็นดาบที่ดีที่สุดในร้านของเขาแล้วครับมอบให้กับโซโลฟรีๆเลยและก็หวังว่าในอนาคตโซโลเนี่ยจะก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบที่ยอดเยี่ยมของโลกโดยที่ใช้ดาบที่เขาให้นั้นต่อสู้ฝ่าฟันไปเรื่อยๆครับซึ่งโซโลเนี่ยก็ได้ใช้ดาบยูบาชิรินี้เป็นหนึ่งในดาบทั้ง3ของเขาผ่านการต่อสู้สร้างชื่อเสียงมานักต่อนักแล้วครับ ในตอนที่ปะทะกับพวก CP9 ครับแล้วก็โดนกุญแจมือหินไคโลล็อกคู่กับอุซบไว้เนี่ยเขาเคยให้อุซบเกาะดาบเล่มนี้ไว้ให้แน่นเนี่ยแล้วก็ใช้ดาบเล่มนี้เหวี่ยงฟาดฟันไปพร้อมๆกับอุซบเลยครับพร้อมทั้งตั้งชื่อดาบให้ด้วยว่าฮานาอาราชิแปลเป็นไทยก็คือดาบพายุจมูกแหลมครับแต่ว่าใช้ได้ไม่เท่าไหร่ก็ล้มเลิกครับเพราะว่าอุซบแม่งแหกปากโวยวายตลอด จนกระทั่งในการต่อสู้ที่ NES Lobby ครับในตอนที่ต้องรับมือกับ Buster Call เนี่ยครับพวกทหารเรือระดับสูงเนี่ยต่างก็กลูกันเข้ามาลุมโจมตีใส่กลุ่มหมวกฟาง แล้วโซโลก็โดนนาวาเอกชูครับผู้มีพลังของผลซาบิซาบิครับหรือสนิมนั่นเองทำให้สิ่งที่เขาจับต้องนั้นขึ้นสนิมครับและโลหะที่โดนนาวาเอกคนนี้สัมผัสเนี่ยก็จะถูกสนิมกัดกร่อนจนสลายสิ้นไปครับ ดาบยูบาชิริของโซโลเนี่ยเลยจบสิ้นลงที่นั่นครับ แล้วต่อมาโซโลกับยูบาชิริก็ได้แยกทางกันที่เรือทิลเลอร์บาร์คครับโดยลากันที่หลุมศพที่บรูคตั้งใจสร้างไว้เพื่อเป็นหลุมศพของกลุ่มโจรสลัดลุมบ้าของเขาเนื่องจากดินที่ทิลเลอร์บาร์กนั้นเป็นดินจากทะเลเวสต์บลูครับเป็นถิ่นเกิดของพวกเขาก็เลยหวังว่าพวกเขาคงจะหลับได้อย่างสงบครับ ซึ่งโซโลเองเนี่ยก็ได้ทำการฝังเพื่อนของเขาอย่างยูบาชิริไว้ที่นั่นด้วย ครับผมแล้วก็ขอตัดเข้าสู่ช่วงต่อไปคือช่วง
ใครไม่ฟังพี่เล่าให้ผมฟังใครไม่ฟังช่างแม่ง
ดาบยูบาชิริเนี่ยเป็นดาบที่โซโลมักจะใช้ควบคู่ไปกับซังไดคิเทสึนะฮะในการฟาดฟันไปพร้อมๆกันในกระบวนท่านิโทริวหรือวิชา2ดาบนะครับยกตัวอย่างเช่นท่านิโทริวทากานามิหรือคลื่นเหยี่ยวล่าเหยื่อครับ
二刀流。
หรือว่าท่านิโทริวไซคุรุไซคุรุครับมีตัวแรดกับตัวกลิ้งนะฮะอันนี้เพื่อนๆลองตั้งชื่อดูเล่นๆไหมครับว่ามันควรจะชื่อท่าอะไรดี
二刀流。
แล้วก็กระบวนท่านิโทริวนานาจูนิพอนโดโฮ นิโทริวนานาจูนิพอนโดโฮครับ หรือกระบวนท่าเพลงดาบพร72ประการครับซึ่งคำว่าบอโนหมายถึงความปรารถนาทางโลกนะฮะหรือจะเรียกว่ากิเลสก็ได้
72乱脚爆雷。
และท่าที่มีความรุนแรงมากอีกท่าหนึ่งของโซโลครับนั่นก็คือท่านิโทริวอิไอลาโชมอน
二刀流居合。羅生門。
นิโทริวอีไอลาโชมงครับอีไอนั่นก็คือชื่อกระบวนท่าการฟาดฟันดาบของกระบวนยุทธอีไอโดครับเป็นการสู้โดยเก็บดาบไว้ในฝักตลอดจะชักดาบออกจากฝักในตอนที่ฟันใส่ศัตรูด้วยความรวดเร็วครับแล้วก็เก็บดาบเข้าฝักทันทีครับในประวัติศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นกระบวนท่าเพลงดาบที่ร้ายกาจมากครับเพราะเป็นการโจมตีที่รวดเร็วแม่นยำแล้วก็คาดเดาวิถีของดาบได้ยากครับอีกทั้งยังเป็นกระบวนท่าเอกลักษณ์ของคนญี่ปุ่นเพราะว่านิยมใช้กับดาบคาตานะที่มีความโค้งกว่าดาบอื่นๆและแน่นอนครับด้วยความร้ายกาจของกระบวนท่าแบบนี้เนี่ยคนที่ฝึกก็ฝึกกันเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันครับเพราะว่ามันยากมากๆครับในการที่ต้องใช้ทักษะความไวและความแม่นยำแบบเหนือมนุษย์
Wow. Amazing. Wow.
เพราะจริงๆแล้วชักดาบออกมาตั้งท่าเนี่ยมันน่าจะโจมตีง่ายกว่านะแต่การทำแบบ EI นี่คือมันโคตรเท่เลยครับมันเท่ชิบหายเลยคือแบบชักดาบออกมาฟันแล้วเก็บเข้าฝักอย่างรวดเร็วฮะศัตรูยังไม่ทันเห็นดาบอะไรก็โดนฟันซะแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ เห็นได้บ่อยๆในการ์ตูนหรือเกมนะครับตัวอย่างเช่นกระบวนท่า EI ของมิซึนาริอิชิดะในเซนโงคุบาสระ
近づいてはならぬ。なるがままぞ。
ส่วนที่มาของราโชมงเนี่ยครับคำว่าราโชมงที่แปลว่าประตูปราสาทนะฮะแต่จะเรียกแบบบ้านเราว่าราโชมอนก็ได้ครับหรือราโชมอนอะไรก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราคงจะเคยเห็นในการ์ตูนหลายๆเรื่องที่พูดถึงประตูราโชมงหรือราโชมอนในบ้านเราที่เคยโด่งดังมากเมื่อสมัยปีคริสตศักราช 1950 นะฮะเพราะว่ามันเป็นชื่อภาพยนตร์ของผู้กำกับคนดังอย่างอากิระคุโรซาวะครับซึ่งราโชมอนเนี่ยเป็นหนังที่มีเนื้อหาให้เราตีความกันได้หลากหลายโคตรๆครับดังจนในสมัยนั้นบ้านเราเนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยท่านเอามาแปลทำเป็นละครเวทีครับแล้วก็เหมือนว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยได้มีการเอาเรื่องราโชมอนมาดัดแปลงสร้างเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องอุโมงค์ผาเมืองด้วยนะฮะแต่ว่าผมไม่เคยดูนะครับ ส่วนราโชมงในนั้นมันก็คือประตูผีครับในหนังเรื่องราโชมอนที่เอามาจากประตูราโชมงครับเป็นประตูหน้าด่านของเมืองเกียวโตครับซึ่งเป็นนครหลวงของญี่ปุ่นในสมัยเฮอันครับ เรียกได้ว่าเป็นประตูที่มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับที่นั่นโดยเฉพาะเรื่องลึกลับเกี่ยวกับภูตผีปีศาจครับเนื่องจากในสมัยศตวรรษที่ 12 เนี่ยพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยได้เสื่อมโทรมลงมากครับแล้วก็ที่ประตูหน้าด่านราโชมงเนี่ยเกือบจะกลายเป็นสถานที่รกร้างครับ มันจึงเป็นที่ซ่องสุมของพวกโจรครับที่คอยดักปล้นฆ่าคนผ่านทาง และก็ยังเป็นสถานที่ที่ผู้คนเนี่ยมักจะเอาศพไร้ญาติหรือศพของเด็กทารกมาทิ้ง ก็เลยมีเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับประตูนี้ครับและก็เรียกว่าประตูผีหรือว่าประตูวิญญาณครับ ในการ์ตูนหรือในเกมเราจึงมักจะเห็นราโชมงเนี่ยไปปรากฏตัวอยู่บ่อยๆในลักษณะของประตูวิญญาณอะไรพวกนี้นะครับครับผมซึ่งทั้งหมดนี้ก็คงจะต้องขอจบเรื่องราวย่อๆของดาบยูบาชิริไว้แต่เพียงเท่า